มาชมกันต่อครับพี่น้อง มานพ Channel ครับผม วันนี้พามาลุยโคลนนะครับ โคมาสุ โคมาสุครับผมสีเหลือง พี ซี หนึ่งสองแปดครับ เอามามือสองครับพี่น้อง อ่ะสี่ ประมาณสี่ กลางกลางครับ อ่าถือว่าเป็นรุ่นเล็กครับผม พี ซี หนึ่งสองแปด ยู เอส ครับ ถือว่าเป็นเครื่องเครื่อง เครื่องยังนิ่มอยู่ครับพี่น้อง เออไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่ครับ ผงกีสี่ฟัน ทำงาน ลอกคลองครับผม คลองเก่า ลอกใหม่ รีโนเวทใหม่ครับผม เอาไม่ลึกครับ ลอกลอกเฉพาะเอาหน้าดินออกครับ เป็นงานชั่วโมง ตอนนี้เก็บมุมก่อนครับพี่น้องเก็บมุม ถือว่าเก็บมุมได้สวยครับ เท่าแก่เอามาได้สองวันแล้วครับ เอาหน้าดินใส่นาครับ ไม่เอาไปทิ้งไหนครับ ถือว่าเป็นปุ๋ยชั้นยอดครับหน้าดิน น่าจะประมาณสามชั่วโมงเสร็จครับพี่น้อง งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มีปุ้งกีรวมนิดหน่อยครับ อ่าสบายสบายเลยครับเดินทำงานชั่วโมง ประหยัดเชื้อเพลิงครับรุ่นเล็ก ประมาณนี้ครับ
โอ้เจริญ ไปโยเวนมัน โอ้แล้วก็ไปแล้ว เย้หนู เราไป
เจอปลาไหลแล้วครับ ไปหาปลาไหลก่อน อ่าปลาไหล ทำงานไปด้วยเอาหาปลาไหลไปด้วยครับ นี่ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ